หนีออกจากเกาะโจรสลัดที่ทั้งท้าทายไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์เพื่อหาทางหนี สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PLAY ME นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเล่นเกม หนีจากเรือโจรสลัดครับทุกคนอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เราไปดูกันซิว่าในเกมนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ มาถึงก็มีดนตรีเข้ามาแป๊บหนึ่ง นี่คืออะไร เปิดใช้งาน อ๋อ เป็นทางลับ หนีว่ะ หนีจากโจรสลัดที่อยู่ข้างนอก ตอนนี้มันเป็นผู้คุมเราอยู่ แต่เราโดนมาจับยังไง แต่เราโดนจับมายังไงไม่รู้นะครับ แหม พูดกลับกันมั่วไปหมดตอนนี้ โอเค อุ๊ย มันเดินมาตอนนี้ทุกคน ต้องหลบหลบ โอเค เฮ้ย เจอมันแล้ว หนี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  โอ้โห ไอซีเฉยว่ะ โอเค ไปต่อ ไปต่อ ไหนดูซิ มันไม่มีเพลงเหรอ อ่า เพลงก็มี แสดงว่ามันเป็นเกมแบบแนวแบบเงียบๆอย่างนี้เหรอ <laughs> โอเค โอ้โห ทะลุมาจาก <laughs> ดีนะ ดีนะไม่ ดี ดีนะไม่ตาย แต่คนที่โดดมาน่าจะโดนหิน กระแทกหัว <laughs> อะไรอะ ตอบโต้ โอเค นี่เจอที่ขุด เราต้องขุดอะไรสักอย่าง โอ้โห จอบฟันหินทีเดียวแตกเลย โอเค อ๋อ หล่นมาจากตรงนี้ที่ไม่อยากแย่งแมงมุมครับ นี่ ฟันไป เกมมันจะเป็นประมาณไหน อ่า checkpoint ครับ นี่ ฟันทีเดียวแตกหมดเลย เอาเรื่องว่ะ อ๋อ ข้างล่างเป็นหนามแหลม ดูซิว่าจะสนุกเท่ากับไอ้เกมที่ผมหนีจากแหกคุกออกมาจาก สถานีตำรวจหรือเปล่า เพราะที่เกมนั้นเล่นไปก็สนุกเหมือนกัน อันนี้เราขอเดินไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวค่อยลง ลงไปข้างล่างมีอะไรอ่ะ มีอะไรให้เก็บหรือเปล่า ไม่น่ามีอะไรให้เก็บนะครับ โอเค ขึ้นไปต่อ เฮ้ย ผิดทาง มาทางนี้ มาทางนี้ กราฟิกเกมก็น่ารักสไตล์ Roblox เหมือนเดิมนะครับ อืม น่าจะมีประมาณสามสิบหก เอ้ย น่าจะมีประมาณสามสิบหกด่าน โอเค ข้ามไปเรื่อยๆ อื้อหือ ผมว่าเรา ไม่น่าจะติดอยู่ในเรือโจรสลัดนะครับ น่าจะติดอยู่ในเกาะของโจรสลัดเลยดีกว่า โอเคไปต่อไปต่อ จะแตกไหมไม่แตกเฮ้ยแต่เกือบโอเคดีนะที่รีบเดินมาก่อน โอ้ โอเค เฮ้ยถ้าฟันแล้วมีเหรียญให้เก็บหรือเปล่าไม่มี ไม่มีอะไรให้เก็บทั้งนั้นเอ้ย อื้อหือ เดินพลาดเดินพลาดดนตรีอย่างปั่น เฮ้ยยังดีที่เริ่มตรงนี้ โอ้โหเดินตบเฉย เสียฟอร์มหมดเอ้ยเกือบเกือบเกือบ รอรอแป๊บรอแป๊บ โอเค อ่าจะเป็นขั้นจะเป็นขั้น เหลือประมาณสามสิบหกด่าน สามสิบหก checkpoint เอาไปทีละอย่างก่อนตอนนี้ อ่าได้กุญแจสีแดงมา ได้กุญแจแดงมาทุกคนน่าจะเปิดอันนู้น ผมว่าเกมมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ยากนะ ดูจากทรงน่าจะเป็นแบบเกมตะลุยด่านทั่วไป สามารถเด็กๆก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะผมว่าไม่ได้แบบมี jump scare ด้วย เล่นเพลินๆอันนี้น่าเป็นเขาวงกตเหรอ อ่ามีความคล้ายเขาวงกตนิดนึงแต่ก็ ไม่น่ายาก เฮ้ย เจอลูกสมุนแล้ว อ่าประตูปิดเรียบร้อยแล้วทีนี้เราทำไงดี น่าจะแค่กระโดดไปใช่ไหม ใช่นะน่าแค่กระโดด โอเคได้กุญแจสีเขียวมาแล้ว เอ้า อ้าวคุณถูกจับก็คือห้ามโดนจับ แต่เรามีอะไรสู้บ้างไม่มีอะไรสู้เลย โอเค ก็คือหนีอย่างเดียว อืมใช่เลยนะเราอ่ะ เฮ้ยมันไล่มาแล้วมันไล่มาแล้วขอไปเก็บทองนิดนึง ไม่ใช่ว่ะ อ่าได้กุญแจเขียวกุญแจแดงเรียบร้อย เอ้ย เอ้ยมันไล่ตามมาไม่หยุดโอเคเรียบร้อยเดินอ้อมนิดนึง ยังไงต่อ ไปทางนู้นไปทางนู้น อื้อหือมีก้อนหินลาวาหล่นลงมา โอเค เราต้องหลบก่อน โอเค หนึ่งก้อนหล่นไป แล้วก็ก้อนที่สองหลบหน่อย โอเค ก้อนที่สามกำลังมา โอเค ลูกท้ายลูกท้ายเราจะพ้นไหม โอเค พ้นแล้ว อุ้ย มันนี้มาเยอะเลยเว้ย อ่า ไม่ง่ายซะแล้ว เราต้องหลบตามรอยหรือเปล่า โอเค อ่า จะมีรอยหล่นอยู่ อ่า ไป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  อุ้ย โอ้โห ลืม อ๋อหลบอยู่ตรงกลาง ปะโถพลาดเลย โอเค อือหือ ได้เป็นแถบดำๆนี่แหละ โอเค ค่อยๆหลบ ค่อยๆหลบ โอเค หลบเรียบร้อย อันนี้คือ checkpoint หลบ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  โอเค อีกก้อนหนึ่ง เรียบร้อยครับ ไปต่อไปต่อ รู้สึกว่าก้อนหินเยอะจังเว้ย อันนี้น่าจะหล่นมาเหมือนเดิมฮะ หลบเหมือนเดิม โอเค <laughs> แหม่หินมันเยอะจังเว้ย อ่าหล่นให้หล่นซ้ายพอ อุ้ยเกือบ <laughs> โอ้โห อันนี้คืออะไร อ่า รีบรีบไปครับ รีบรีบไป พ้นละพ้นละพ้นละ ออกมาสู่ข้างนอกแล้วครับตอนนี้ ไปต่อไปต่อ เฮ้ย กดผิด จบเลย เออ มั่วซั่วเลยเมื่อกี้ เหมือนวางทิ้งอะ เฮ้ย <laughs> นึกว่าเดินได้ ลืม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  มั่วเลยเรา โอ้โห เกือบไปแล้ว ไม่ใช่เกือบไปแล้ว เกือบแล้วดีกว่า เอา เอาใหม่ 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 โอเค เอ้า มองไม่เห็น เต็มร่องเลยเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ย กลายเป็นของยากเฉย แล้วมันก็แปลกๆกันนะ เออ อะไรครับเนี่ย อันนี้ อันนี้นะ อันนี้น่าจะพัง โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ ข้ามไปเรื่อยๆ โอเค ขึ้น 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 ต้องเอากุญแจสีแดงมาเปิดครับ โอเค เล่นเหมือนรู้เลยนะเราเนี่ย เดินแล้วคือเดินไปเรื่อยด้วย โอเค อุ้ย ไม่รอด โอ้โห แล้วก็จะกระโดดลงทีเดียว ดนตรีโคตรปั่น เอากุญแจก่อน เรียบร้อย โอเค โห เมื่อกี้ลงมาเสียวเหมือนกันนะ โอเค ปลดล็อกละ แหม เดินหน้าอย่างมุ่งมั่น คือระดับเกมมันไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับ Roblox เกมตัวอย่างที่ผ่านๆมา ถือว่าเล่นเพลินๆครับ อันนี้ทำอะไร ถือไม้ไปไหนก่อน โอเค อ่า ขึ้นเรือว่ะทุกคน ขึ้นเรือ ขึ้นเรือ ฝั่งนู้นไม่มีอะไร น่าเป็นฝั่งนี้แหละ ถูกละ โอ้โห เมื่อกี้มีลูกโป่งกลัวแบบ ถ้าเราไม่รีบเดินเดี๋ยวเรือมันจะ อาจจะแบบตกลงไปหรือเปล่า โอ้โห สุดยอด โดนลงไปแล้ว เอ๋ย อันนี้ของจริงนี่มันทำได้อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> อันนี้คืออะไรเราดูก่อน โอเค เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะ ว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง เอ้ย เกือบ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  ซ่อนกุญแจครับ น่าจะเป็นข้างบนนี่แหละ ที่เรามาเมื่อกี้ โอเค อ่ะเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนี่ งงอะไรเรา โอเคมีกุญแจสีเขียว ขึ้นไปเอาบันไดใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ขึ้นหรอกเข้า ต้องเอาบันไดปีนใช่ไหมแล้วปีนไปไหนอะ ปีนไปเนี่ยเหรอ นี่ไงเจอแล้วกุญแจ โอเค แต่งงกับการกระโดด โอเค สิบแปด checkpoint คือทางออกในเกมมันก็จะบอกตลอดนะครับว่าเราต้องเดินไปทางไหนอะไรอย่างนี้ ไม่ยากไม่ยาก นี่ไงไม่ยากอุ้ยเกือบแล้ว เกือบแล้วทุกคน โอเคครับ อืมสิบเก้า checkpoint แล้วตอนนี้ อุ้ย แล้วคือยังไงตัวอย่างใหญ่ ฉีกวิ่งหนีอ้อมโอเค วิ่งอ้อมให้มันแบบว่าเดินให้มันเดินเสียเวลานิดหน่อย โอเค อ่าแล้วเราทำไงต่อ ต้องลงดิ ผิดที่แล้วเว้ยเฮ้ย นี่ไงผิดที่ เดินมาไม่ดู เจอกับตัวโจรสลัดอีกรอบ โอ้โหมันไล่มาแล้วโอเค อันนี้วิ่งตรงๆไม่ต้องอ้อม โอเคน่าจะดึงลงมาแล้วนะครับ โอเคปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป น่าจะหมดแค่ตรงนี้ แล้วเราก็อ้อมอีกทีหนึ่งเหรอ มีปืนใหญ่ด้วยคน ตรงนี้มีอะไรตรงนี้ไม่น่ามีอะไรหรือเปล่า อันนี้ให้เรากดอีกรอบอ่าประตูเปิด ให้เรามากุญแจที่จะไปเปิดประตูข้างล่างจริงด้วย โอ้โห ทีเดียวและแหมและที่ลงนี้ไม่เป็นไร อ่า checkpoint ที่ยี่สิบแล้วครับ อุ๊ยอันนี้รู้สึกว่าน่าเป็นบอสไปเนี่ยหัวเป็นเรือเอ้ย นี่มันโจรสลัด นี่มันคือโจรสลัดโอ้โห โอ้ยโคตรโหด มันมาแล้วทุกคน โอ้โหแม่งวิ่งไล่ด้วยวิ่งวิ่งไล่ด้วยด้วยเดี๋ยวโอ้โห หนีจากโจรสลัดครับทุกคน โอ้โห มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว อุ้ย เกือบ นี่ หนีทัน อ๋อ จะมาที่ยี่สิบเอ็ดครับ เอาเรื่องนะเราอะ ไปไหนต่อ ไม่น่าใช่ทางนี้ครับ ไม่น่าใช่ อ่า นี่ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เหยียบก้อนเมฆไปแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห บ้าไปทุกคนตอนนี้ เหยียบก้อนเมฆไปเรื่อยแล้ว ตอนนี้เกมเริ่มแบบไอ้นี่แล้ว เริ่มฟุ้งแล้ว <laughs> โอเค เราอยู่บนก้อนเมฆ โอ้ย แต่ชอบ เอ้ย แต่เกมแบบนี้นี่ก็ ออกแนวแบบไอ้นี่เหมือนกันนะ นี่ไงว่าแล้ว นึกว่าจะแบบไปแบบโฟโฟไม่ ไม่ตก โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ แต่ก็สนุกนะ ตอนแรกๆดูเหมือนแบบ เอ้ย เกมมันจะมีอะไรบ้างวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถือว่าโอเค สนุกดี อื้อหือ กล่อง โอเคครับ ผ่านไม้ ผ่านไม้ โอเค โอ้ย เสียวเมื่อกี้ ปาลงไปข้างล่าง เช็คก่อนรอบนี้มีอะไรไหม มีอะไรเก็บไหม ไม่มี อันนี้เป็นแค่กระสุนปืนใหญ่ธรรมดาครับ ไปต่อ ไปต่อ อันนี้เราน่าจะบังคับปืนใหญ่ได้ใช่ไหม นี่จริงด้วย ทีเดียว อืม checkpoint อุ้ย เฮ้ย เราต้องยิงได้ว่ะ เอ้ย อ่า สลับกัน มันกับเรายิงว่ะ มายิง เออ เอาดิ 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 นี่ เอาดิ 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 สลับกัน สลับกัน นี่มา เฮ้ย แม่งหลบทัน เอาไปคนละดอก เออ คนละดอกสองดอก ตายตายกันไป อุ้ย ทำไมอยู่ดีมีลูกหลงมาเมื่อกี้ ไปครับ สไลด์เลย เอ้ย มีน้ำตกด้วยทุกคน โอ้เกมนี่ ภาพมันน่ารักนะ <laughs> ไปครับเหลืออีก ประมาณสิบกว่า checkpoint อ่า มาเอาจอบกัน เอาจอบกัน ตีตี เอาจอบมาตีตีครับ เอาจอบมาตีตี นี่แน่ นี่แน่ ไปต่อไปต่อ เอ้า ประตูปิด อ่า เปิดเรียบร้อย โอเคครับ มา โอเคครับ ในคลิปนี้ผมน่าจะประมาณนี้หยุดที่ ยี่สิบสี่ checkpoint ยังไงโปรดติดตามคลิปหน้าด้วยว่าเราจะรอดจากเกาะโจรสลัดได้หรือเปล่า ยังไงฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ